นะโมขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอเจริญพรถึงคณะท่านศรัทธาสาธุชนและก็ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ทุกท่านเนาะ วันนี้รายการ วิทยุ <coughs> ธรรมะ ของวัดดอย และก็มาฟังในเรื่องของ 45 พระพรรษา ก็ตอนนี้ก็เข้ามาสู่ในส่วนของพรรษาที่ 11 พรรษาที่ 11 นี้พระผู้มีพระภาคเจ้าของเรา ได้ทรง ประทับจำพรรษาอยู่ที่ณหมู่บ้านพราหมณ์ชื่อ เอกานาลาแฟนมคธ ซึ่งเป็นหมู่บ้านพราหมณ์ ที่ว่าใน และก็ ในพราหมณ์ผู้เป็นหัวหน้าหรือว่าผู้ที่จะได้ มีโอกาสบรรลุเป็นพระอรหันต์ ก็ มีอยู่ชื่อว่ากาสิภาทาวะ ภาสิภารทาวะชพราหมณ์ ก็จะได้ กล่าวเรื่องของกันต่อไป ในพรรษาที่ 11 พรรษาที่ 11 ก็มีเหตุการณ์มากมาย หลายอย่างเนาะ ก็เพื่อที่เราท่านทั้งหลายจะได้ทำการศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจ ศึกษาพุทธประวัติจากพระสูตรฟังธรรมนั่นเอง ในวันนี้กสิภารทวชสูตรหรือว่า ว่าด้วยกสิภารทวพราหมณ์ ก็ได้กล่าวในเบื้องต้นแล้วว่าพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ที่หมู่บ้านพราหมณ์ชื่อเอกา นาลา แล้วก็ในขณะนั้นที่หมู่บ้านนี้ก็อยู่ที่ทักขิ นาคีรีชนบท แคว้นมคธ แคว้นมคธนี่ทักขินาคีรีอยู่ทางทิศใต้ ของหมู่บ้าน เมืองของทางทิศใต้ของเมืองกรุงราชคฤห์ ถ้าทางทิศใต้เรามาจากขยามาทางเนี้ยนะมาทางนี้นะจะเป็นทางทิศใต้ นะ ก็ เราก็จะได้เข้าสู่เรื่องของกสิภารทวะ พราหมณ์ ผู้ที่กำลังอะไรประกอบไถนา ก็คือว่าจำนวนเนี่ย จำนวนผู้ที่ไถนานี่500ในฤดูหว่าน ก็คือหว่านก็คือที่เขามาไถนากันเยอะอันนี้ ก็เหมือนประกอบพิธีแรกนาฝันของ หมู่บ้านพราหมณ์ของพราหมณ์เขา พราหมณ์เขามีเป็นหมู่บ้านใหญ่นะหมู่บ้านนี่ขนาดคนเป็นพันอยู่ เป็นตำบลเล็กๆอำเภอเล็กๆก็ว่าได้นะเนี่ยก็เราก็อยู่กัน แล้วก็ทำพิธีแรกนาฝันนะก็คือปลูกฤดูหว่านข้าว คือครั้นเวลาเช้าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงดูตรวจสอบสัตวโลก ก็เห็นว่า กาสิภารทวาชพราหมณ์นี่ เข้าไปในสู่ในข่ายพระญาณของพระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้นเวลาเช้าพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรง ครองอันตราวาสกถือบาตรจีวรเสด็จเข้าไปยังที่ทำการ ทำงานแรกนาฝันของกาสิภารชวพราหมณ์ ก็ไอในสมัยนั้นเนี่ย คนอินเดียโบราณหรือว่าหมู่พราหมณ์นี่ เขาเห็นนักบวชนี่เขาจะไม่ปฏิเสธนะ เขาไม่ปฏิเสธเขาจะทำบุญ แต่เขาอยากจะทำบุญนะแต่ว่าท่าน กาสิภารทวาชพราหมณ์เนี่ย ก็กำลังเลี้ยงอาหารก็คือว่าทำงานมาตั้งแต่เช้า เพราะว่าสมัยก่อนก็ใช้วัวใช้ควายไถแล้วก็จะไปกันแต่เช้า นะเช้าเช้าเดิน พอได้ เห็นแสงสว่างเขาก็ไปกันแล้วเนี่ยก็ไปไถ ฝ่ายผู้หญิงก็ทำอาหารหรือผู้ชายทำอาหารก็แล้วแต่เถอะก็ ไปกันสายๆ 9 โมง 10 โมงก็ เป็นการ กินข้าวกันนะพูดง่ายๆเลี้ยงอาหารกัน กำลังคึกคืนเลี้ยงอาหารกันอยู่ ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราก็เสด็จไปยังสถานที่เลี้ยงอาหารของ หมู่พราหมณ์หมู่คนที่กำลังทำงานกันอยู่ การประทับยืนอยู่ณที่สมควร ท่าน กาสิภารทวาชพราหมณ์นี้ได้เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า ยืนประทับเพื่อบิณฑบาตอยู่ ได้ กราบทูลว่า ข้าแต่พระสมณะโคดม ข้าพระองค์นี่นะต้องไถนะ ต้องหว่าน คือว่าต้องทำงานนะ รั้นไถแล้วหว่านแล้วก็เนี่ยเมื่อทำงานแล้วก็ จึงบริโภคนะ เหมือนกับว่าสมณะนี่ไม่ทำงานเลยเนี่ยนะอยู่ๆจะมาขออาหารเราเนี่ย เราก็ทำงานเหนื่อยนะ เนี่ยข้าท่านก็เลยถามพูดไปต่อว่าข้าแต่สมณะ ชวนนะชวนพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าแม้พระองค์ก็จงมาไถก่อนเถอะเดี๋ยวเราจะให้อาหารนะ คั้นไถแล้วก็หว่านแล้วก็บริโภคเราจะให้อาหารท่านบริโภค พระผู้มีพระภาคเจ้า ตอบด้วยพุทธเมตตาว่าพราหมณ์ แม้เราก็มีไถ และเราก็หว่านเหมือนกัน ครั้นไถแล้ว แล้วหว่านแล้วเราก็บริโภคเหมือนกันนะ คำตอบของพระผู้มีพระภาคเจ้า ทำให้กสิภารทวาชพราหมณ์งงมึนไปชั่วขณะ เพราะว่าไม่คิดว่าจะได้ยิน การตอบของพระผู้มีพระภาคเจ้าแบบนี้ จึงได้กราบทูลว่าโอ้ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าเนี่ยไม่เห็นแอกไถผานปัดตักหรือโคพิลพัด ทั้งหลายของท่านเลยเนี่ย เมื่อเป็นเช่นนี้พระโคดมผู้เจริญยังจะมากล่าวอีกว่า พราหมณ์ แม้เราก็มีไถและหว่านครั้นไถและหว่านแล้วเราก็เหมาะสมที่จะเป็นผู้บริโภคด้วย ครั้งนั้นกสิภารทาวชพราหมณ์ได้กราบทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยความสงสัยว่าเป็นคาถาว่า พระองค์ยืนยันเป็นว่าเป็นชาวนาด้วย ข้าแต่พระองค์ไม่เห็นการไถของพระองค์ นะ พระองค์ผู้เป็นชาวนาข้าพระองค์ถามแล้ว ขอจงตรัสบอก ข้าพระองค์จะรู้ว่าการไถของพระองค์นั้นเป็นอย่างไร พระผู้มีพระภาคเจ้าของเราก็ทรงด้วยตอบพระสุรเสียง อันชวนฟังว่า ศรัทธาเนี่ยเป็นพืชความเพียรเป็นฝน ปัญญาของเราเป็นแอกและไถหิริ เป็นงอนไถ ใจเป็นเชือก สติของเราเป็นผานและประตัก เราคุ้มครองกายคุ้มครองวาจาได้แล้ว สำรวมในการบริโภคอาหารเราได้ยากคือวาจาสับปรับ เรากล่าวแต่สัตย์ความคำจริง เรามีความเสงี่ยมโสรัจจะ ของเราช่วยทำงานให้สำเร็จประโยชน์ ความเพียรของเราช่วยนำธุระไปให้ถึงความเกษมจากโยคะ นำไปไม่ถอยหลังนำไปถึงที่ซึ่งบุคคลไปแล้วไม่เศร้าโศก เราทำนาอย่างนี้นาที่เราทำนั้นมีผลเป็นอมตะถึงนิพพาน บุคคลนั้นทำนาอย่างนี้แล้วย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงกาสิภาระทวะ พราหมณ์กราบทูลว่า พระโคดมผู้เจริญผู้เป็นเจ้านา ขอจง บริโภคผลที่เป็นอมตะที่ถันไทยเถิด ก็คือนิมนต์ไปฉันข้าว พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าการที่เรากล่าวคาถามิใช่เพื่ออาหาร พราหมณ์นี่ไม่ใช่ธรรมเนียมของผู้เห็นธรรม พระพุทธเจ้าทั้งหลายไม่รับอาหารที่ได้มาเพราะการกล่าวคาถา พราหมณ์ มีธรรมเนียมอยู่มีอยู่ จึงมีการประพฤติอย่างนี้ ท่านจงบำรุงด้วยข้าวและน้ำด้วยปัจจัยอื่นแก่พระขีณาสพ หรือพระแก่พระขีณาสพหรือพระอรหันต์ ผู้ประกอบด้วยคุณทั้งปวง ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ ผู้มี ความขนองกายขนองวาจาอันสงบแล้ว เพราะ ศาสนานั้นเป็นบุญญาเขตของผู้ที่ต้องการบุญ เป็นที่พึ่งของผู้ที่ต้องการบุญ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอย่างนี้แล้วกาสิทาวาชพราหมณ์ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้า ดังนี้ว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ภาษิตของพระองค์ไพเราะชัดเจนยิ่งนัก ข้าแต่พระองค์ขอถึงพระโคดมผู้เจริญ พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะ ขอพระโคดมผู้เจริญ โปรดทรงจำข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสกถึงสรณะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนตลอดชีวิต อันนี้ก็ได้จบลง ต่อมานะพราหมณ์ นะกาสิภารทวาชะพราหมณ์นี้ก็ได้ ทิ้งบ้านทิ้งเรือนออกบวชเป็นสมณะ ไปทำนาที่พระองค์ทรง ให้มาช่วยทำนาของพระองค์นะ คือทำนาคือการออกบวช ออกบวชมีความมีขันติมีความมีโสรจะสงบเสงี่ยม ประพฤติพรหมจรรย์ ศรัทธาญาติโยมทุกท่านนะ กาสิภารทวาชพราหมณ์นี่เมื่อออกบวชแล้ว ไม่นานท่านก็ได้บรรลุพระอรหันต์ ทีนี้บางท่านก็สงสัยว่าเอ๊ะพราหมณ์นี่เขาจะมีคนกันเยอะนะ เป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งแหละเป็นหมู่บ้านเป็น หมู่บ้านใหญ่มากแต่ละคน ที่อยู่กันเนี่ยนะ คือในที่อยู่ทางทิศใต้ก็อาจจะว่าไปไถนาพอไปไถนาเสร็จจริงๆก็อยู่ในเมืองกันแล้วก็ออกไป ปฏิบัติไถนาทำนา นะเพราะว่าอาชีพดีที่สุดก็คือ ได้ทำนา วันนี้ก็ได้นำเรื่องเล็กๆน้อยๆเนาะก็ขอให้เราท่านทั้งหลายได้ ทำนาแบบพระพุทธองค์โดยมีคุณอันยิ่งใหญ่มีผลอันเป็นอมตะคือพระนิพพานนะ ให้ท่านทั้งหลายได้มีความเจริญในธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยเถิด